สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลงเดี๋ยวพามาชมนะครับ ตู้ใหม่ของ ทรัพย์มงคลภาพยนตร์นะครับ ลงงานนี้งานแรกครับ ลงงานแรกกับงานฌาปนกิจศพ ที่บ้านถนนนะครับ ตำบลโคกเหล็กนะครับ อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ ตัวเสียงกลางนะครับผม เสียงกลาง วันนี้ลงตู้เบสใหม่นะครับ ไม่ใช่รถถังนะ เป็น สูตรอะไรถามเจ้าของหนังว่าเป็นสูตรผีบอก มาแล้ว
ช่องน้อยๆมานะฮะ
ฮะ
ช่องน้อยๆมาแล้ว
เออ
เอาเลยตู้นี่
นะ เอาตู้ลงแล้วเดี๋ยวพาไปชมนะไปดูตู้ใหม่ของทรัพย์มงคลภาพยนตร์นะครับ นะฮะ ว่าลงเบสข้างละ4ตู้นะ4ใบฮะ ใบละ2ดอกใบละ2ดอกหน้า18นะครับ18นิ้ว เอาลงละใบหนึ่งนะครับนี่ ข้างละ4ตู้ ใช้น้อยมากนะครับคอยดูพลังเสียงสลับคืนนี้ว่าจะเป็นยังไงฮะ นี่ชั้นวางตู้เอียงมากเลยฮะ อันนี้ของจอครับผม โอ้เหลือนิดหนึ่งครับ ยังใส่ไม่หมดเลยนะ ใส่เหล็ก หมดเลยเหลือนิดหนึ่ง จอ14ครับจอ14 13กว่าเกือบ14นะครับ ขึ้นโค้งแล้ว ลงตู้ นี่นะครับตู้ใหม่ ตู้ใหม่สุดใหม่รถถังจอดเอาไว้ <laughs> ตู้รถถังจอดเอาไว้ <laughs> เอาตู้ใหม่มาลองนะครับ งานนี้งานแรก รถถังตู้รถถังอาจจะหนักหน่อยนะครับแต่ตู้นี้อาจจะเบา กว่ากันครับ แนวตั้งเลยนะครับ ยืนเลยนะฮะไม่ได้นอนนะยืน ตั้งตู้ยืนเลย ลงข้างละ4ใบ ข้างละ4ใบก็พอดีนะครับระดับ เสียงขนาดนี้ ลงงานนี้งานแรก นี่นะครับ ลำโพง18นิ้ว สูตรนี้คิดค้นเองนะครับ สูตรผีบอกว่าอย่างนั้น ไปดูพลังเสียง ว่าจะเป็นยังไง ตะแกรงหน้ายังไม่ได้ใส่เลยครับ รีบเอามาลองนะฮะ เอามาทั้งหมด8ใบฮะ8ใบ ตู้ใหม่นะครับโรงงานแรกด้วยนะฮะ โรงงานแรกด้วย ทรัพย์มงคลภาพยนตร์ คลิปนี้พามาชมตู้นะครับ ตรงตู้ เสียงกลางขึ้นแล้วทางโน้น เสียงกลางอยู่ทางโน้นฮะอยู่ข้างหลัง ตู้เบสน่าจะพ้นตู้เบสครับ ตู้เบสแค่4ใบก็พ้นพอดี พ้นพอดีเลยนะครับผม ตู้สูตรนี้ไม่เคยเห็นนะครับ เพิ่งเห็น ตู้รถถังหนักนะหนักหนักมาก เท่าแก่บอกว่าหนัก แต่ส่วนนี้อาจจะเบา เรื่องเบาเบากว่าอยู่แล้ว กลางถนนนะครับตั้งจอกลางถนนเลยกลางซอยรถใหญ่ห้ามผ่านรถเล็กผ่านได้คือมอเตอร์ไซค์ ผ่านได้อยู่ ยกแค่2คนนะฮะ ลงข้างละ4ใบครับผมลงข้างละ4ใบ ว่าสูตรผีบอกนะครับ ไปดูว่าคืนนี้พลังเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเอดมินอยู่ถ่ายให้ฟังก็จะได้ฟังนะครับ ถ้าเอดมินมีธุระ ก็อดนะฮะ <laughs> โอ้ยฝนมาแล้วปล่อย ปล่อยปล่อยลงมาแล้วฝนลงเม็ดมาแล้วทั้งฝนเลยนะครับทำงาน ทั้งฝนทั้งแดดนะครับ นี่ ดูดีๆจะเห็นสายฝนนะครับ แดดก็แดดจ้าร้อนอีกต่างหากนะ นี่ ลงเกือบหมดแล้วเอามาแค่8ใบฮะข้างละ4ใบเอง ใบละ2ดอกนะครับ4 2 8ก็8ดอกเนาะ ข้างละ8ดอก ขนาดนี้นะครับผม เอามาลอง งานแรกนะว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ถ้างานนี้ไม่ได้ฟังก็ฟังงานหน้านะ <laughs> ถ้าไม่ได้ฟังก็เพราะแอดมินไม่ได้อยู่ถ่าย ชมใกล้ๆ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกับช่อง Winai Sutthi นะครับผม เอาตั้งข้างละ4ใบก็พอ เท่าแก่ว่าอย่างนั้นฮะ ลองดูก่อน ว่าตู้ใหม่จะเป็นยังไงนะครับ
เตะตำรวจ
อย่างนิดหนึ่งนะครับ รัสตีก็เรียบร้อยนะครับอยู่ได้ครับอยู่ดี แน่นไม่เป็นไรนะครับ อาจารย์ภาพอยู่ทางโน้นนะฮะ ใบสุดท้ายลงละใบสุดท้ายลงละ เล็กสแตนฉาย สแตนฉายไปข้างหน้าไปทางโน้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตู้เบส ข้างละ4ใบนะฮะ ใบละ2ดอกนะครับผม4 2 8
เพื่อเราเดี๋ยว
8ดอกนะข้างละ8ดอก
ขึ้นไร
ข้างละ8ดอก วันนี้ลองตู้ใหม่ฮะทรัพย์มงคลภาพยนตร์ เสียงกลางอยู่ทางโน้นนะครับนู้นกลางแหลม ด้านขวานะครับ เรียบร้อย สายรัดมาก็เรียบร้อยแน่นฮะไม่เป็นไรไม่ดิ้น เก็บแล้วอาจารย์ เสียงกลางทางนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เสียงกลางทางนี้ นี่นะครับตู้เบส ทรัพย์มงคลภาพยนตร์นะครับตู้เบส ลงตู้ซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ช่วยกดแชร์กดไลค์กับช่อง Winai Sutthi ด้วยนะฮะ ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ สวัสดีครับ
โอ้ นี่ลองหน่อยนะปอน